สุดจักรวาลเนี่ย ไม่มีอะไรเที่ยงสักอย่าง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไปอย่างนี้ คำพูดนี้มีสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจะพูดคนแรก นอกจากนั้นพูดทำความเข้าใจตามทั้งนั้น เราคิด ไม่มีอะไรทรงตัวสักอย่างเลย อิ่มใจ เราพูดอีกคำว่า คนสุดท้ายไม่มีทรงตัวแล้วก็ ทุกอย่างก็สลายตัวหมด ไม่สายเป็นสาระแก่นสารสักอย่างเดียว สุดจักรวาลนี้ โอ้โห พอพูดแค่นี้มันระเบิด ระเบิดตุ้ม ระเบิดตุ้มเลยเราก็บอก ถึงนิพพานเลยหรือเนี่ย เราก็บอก แวบอีกเนี่ยมันยังแวบอีกมันแวบอะ อยากจะรู้ที่มันรับร่างกายสลายอะไรนี้ ที่มันออกไปแล้วเนี่ยมันถึงนิพพานมันเป็นยังไง อยากจะดูตัว ดี ก็ตื่นพอดีแล้วไม่เคยลืมเลยนะโยม เราก็อยู่ด้วยกันแล้วก็ ของจริงต้องทั้งยังดีอยู่เนี่ย ต้องฟิตเต็มร้อยทุกวันนะ ก็บอกก็คุยก็บอกว่า ตัวเราเนี่ย สุดยอดก็คือว่า หลวงพ่อบอกว่า กายไม่ใช่เรา เราไม่มีในกาย กายไม่มีในเรา ตรงนี้ต้องทำให้มันแจ้ง แล้วก็ต้องทำให้มัน ถึง พระเจ้าหลวงพ่อจะเทศสรุปเสมอเลยว่า กายไม่ใช่เราเราไม่มีในกายกายไม่มีในเรา แต่นี่เราจำไง เข้าใจไง แล้วเข้าถึง อารมณ์ตัวเนี้ย มันจะเบา ถ้ามีฌาน เด้อ ถ้ามีสมาธิแล้วมันเข้าใจง่าย ไงแป๊บไปที่นิพพานได้ให้ได้ก่อน ชีวิตคนเราเนี่ย ถึงตายนี่ มันไม่มีอะไรมีค่าเลยในโลก <laughs> ใช่ไหมพอหมดลมก็เงินก็ใช้ไม่ได้ อะไรก็ใช้ไม่ได้สักอย่าง จนพระ ก็ตายเหมือนกันเนี่ยแต่นี่ว่าจะตายแบบไหนที่มันไปสู่สุคติ ก็ต้องใช้กำลังที่สะสมมาบ้างอะไรบ้างจะได้แค่ไหนก็เอามาใช้หมด โยม ถ้าใครไม่เคยป่วยหนักถึงตายนี่ จะพูดภาษาเดียวกันไม่รู้เรื่องแน่ ถ้าคนเคยแล้วก็จะรู้เลยว่า ในโลกนี้ไม่มีค่าอะไรสำหรับคนตายเลย